จับตามาแน่ 25-29 กุมภาพันธ์นี้ พายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และเสี่ยงเจอลูกเห็บตกในบางพื้นที่ อย่างเช่นเมื่อวันก่อนที่ชาวจังหวัดกำแพงเพชรโดนกันมาแล้ว และระวังหลังคาปลิว สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมิน รุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมครับท่านผู้ชมครับนี่คือจากภาพพายุลูกเห็บตกนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อช่วงวันซืนที่ผ่านมานะครับก็มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและพร้อมกับลูกเห็บตกเกิดขึ้นทำให้บ้านเรือนหลายหลังแล้วก็รวมถึงทรัพย์สินหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นรถยนต์เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างอย่างไรก็ต้องยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในรอบใหม่นี้นะครับคาดการณ์พายุฤดูร้อนจะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณช่วงวันที่ 25 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับพายุฤดูร้อนก็จะเน้นในเรื่องของลมกระโชกแรงเกิดขึ้นเป็นส่วนใหญ่นะครับหลังคาบ้านใครที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็ขอให้ซ่อมแซมกันไว้ก่อนลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงวันที่ 29 กุมภาพันธ์จะเป็นเช่นไรพื้นที่ใดบ้างจะเป็นพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนที่กำลังจะเกิดขึ้นในรอบใหม่นี้และทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
ครับจากภาพเริ่มต้นกันที่ในเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันก่อนเผื่อพ่อแม่พี่น้องท่านไหนไม่พอมีเวลาจะได้ดูช่วงสำคัญกันก่อนนะครับในเรื่องของฝนฟ้าอากาศตั้งแต่วันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปแอดมินอยากให้พ่อแม่พี่น้องเริ่มจับตาแล้วก็เข้ามาอัปเดตกับแอดมินอย่างต่อเนื่องเพราะในประเทศไทยจะเริ่มเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นหรือก็คือพายุฤดูร้อนนั่นเองตั้งแต่ช่วง 24 ถึง 29 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปสาเหตุหลักๆเลยก็คือในเรื่องของลมส่วนใหญ่ในช่วงนี้เริ่มมีการเปลี่ยนทิศนะครับเป็นลมฝ่ายใต้ที่มาจากบริเวณทางอ่าวไทยแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางพัดปกคลุมนะครับทางโซนบริเวณทางประเทศไทยตอนบนอาทิอย่างเช่นบริเวณทางภาคกลางซะเป็นส่วนใหญ่บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางถึงตอนล่างภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ตอนบนนะครับในขณะที่ปริมาณความชื้นหลั่งไหลเข้ามาทางประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่ตั้งแต่ช่วงวันที่ 24 นะครับเป็นต้นไปเนี่ยอากาศก็จะเริ่มมีการแปรปรวนอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่า จะมีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับที่มีกำลังค่อนข้างอ่อนปกคลุมจะแผ่ลงมาอีกครั้งหนึ่ง บริเวณทางประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ในบริเวณดังกล่าวจะเกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นอีกรอบทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองหรือที่พวกเราเรียกกันว่าพายุฤดูร้อนนั่นแหละครับลักษณะสภาพอากาศในช่วงของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึงช่วง 23 กุมภาพันธ์ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วง 3-4 วันนี้ในเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นได้มีกำลังอ่อนลงไปเป็นที่เรียบร้อยลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้บริเวณทางภาคเหนือตอนบนและบริเวณทางภาคอีสานตอนบนยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนเช้าส่วนภาคอื่นๆจะมีอากาศค่อนข้างร้อนครับโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวันช่วงบ่ายและจนถึงช่วงเย็นจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดในเรื่องของฝนฟ้าอากาศสเกลที่เป็นสีฟ้าหรือแทนปริมาณความชื้นกลุ่มเมฆฝนที่เข้ามาปกคลุมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วง 20 ถึง 23 กุมภาพันธ์ทางบริเวณประเทศไทยตอนบนไม่ถึงขั้นกับว่าไม่มีเลยนะครับก็มีอยู่บ้างเป็นฝนลักษณะกระจายตัวแบบบางๆโดยเฉพาะบริเวณทางภาคตะวันออกบริเวณทางภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นลักษณะกระจายตัวได้ตลอดช่วงและยังสามารถพบเจอกับปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับจากอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางถึงตอนล่างภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและบริเวณทางโซนภาคใต้ตอนบนลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศค่อนข้างร้อนเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองยังคงสามารถหลั่งไหลเข้ามาได้นะครับกลับมาดูในเรื่องของความเย็นนะครับแล้วเล่นโมเดลต่อไปตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์จนถึงช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าสเกลสีน้ำตาลที่เป็นแทนถึงสัญลักษณ์ของปริมาณความเย็นที่กำลังจะแทรกซึมเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าสเกลสีน้ำตาลที่เข้ามาปกคลุมในรอบนี้จะเป็นสเกลสีที่ค่อนข้างเป็นสีน้ำตาลอ่อนหรือก็คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนระลอกใหม่กำลังจะแผ่ลงมาปกคลุมทางโซนประเทศไทยตอนบนอีกรอบหนึ่งซึ่งในขณะที่กระแสของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังทำงานอยู่พัดนำปริมาณความชื้นจากบริเวณทางทะเลจีนใต้บริเวณทางโซนอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม บริเวณทางภาคอีสานตอนกลางถึงตอนล่างภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลบริเวณทางภาคตะวันออก และบริเวณทางภาคใต้ตอนบนด้วยกำลังที่ค่อนข้างอ่อนนะครับ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ปริมาณความชื้นเข้ามา และประกอบกับมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมา จึงทำให้เกิดแนวปะทะอากาศ สร้างเป็นกลุ่มเมฆและฝนเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า หรือที่เราเรียกกันว่าพายุฤดูร้อนที่กำลังจะเกิดขึ้น ในขณะที่พอเรามาเช็คในเรื่องของกระแสลมระดับบนนะครับ ระดับยอดเมฆท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าคลื่นกระแสของลมฝ่ายตะวันตกนะครับ ก็ยังคงเคลื่อนตัวพาดผ่านทางประเทศเมียนมา และก็ยังคงเข้ามาปกคลุมทางโซนบริเวณภาคเหนือและทางภาคอีสานตอนบนได้อย่างต่อเนื่อง ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ทั้งสองภาคโดยเฉพาะทางตอนบนของทั้งสองภาคนี้ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนเช้า ในขณะที่พอเรามาดูในเรื่องของกระแสลมระดับฐานเมฆท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า ตั้งแต่ช่วงเย็นๆค่ำๆของวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมบริเวณทางอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีแนวโน้มที่จะมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นครับ โดยตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำของวันอาทิตย์ที่ 25 ก็เป็นสเกลเริ่มเป็นสีเขียวอ่อนๆเกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่ากระแสของลมนะครับ ในบริเวณทางโซนอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงอยู่ที่ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตร ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่พอเราเล่นโมเดลต่อไปในช่วงของวันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ กระแสของลมนะครับในระดับฐานเมฆนี้จะมีกระแสอยู่ที่ประมาณแรงลมนะครับตั้งแต่ 30 กว่าถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าสเกลจะเริ่มมีการเปลี่ยนสีจากสีเขียวจะเริ่มพัฒนาเป็นสีเหลืองและสีส้มเกิดขึ้นในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณทางภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้บริเวณทางภาคใต้ปริมาณของฝนจะกลับมาเพิ่มขึ้น ส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามันที่มีกำลังอ่อนก็จะกลับมามีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้จึงขอแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวประมงชาวเดินเรือ ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย จากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปเช็คสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ากระแสจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นจากบริเวณทางอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง บริเวณทางภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลบริเวณทางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองในบางแห่ง ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณทางประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ทางภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างอ่อน โดยบริเวณทางอ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย ลักษณะสภาพอากาศในแต่ละภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาบริเวณทางภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกเกิดขึ้นในช่วงตอนเช้า ในช่วงตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนในช่วงตอนกลางวันนะครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลกและทางเพชรบูรณ์ บริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศต่ำสุดอยู่ที่ 4-12 องศาเซลเซียส บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นในช่วงตอนเช้า อากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดในช่วงตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬและนครพนม ยอดภู อุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียส บริเวณทางภาคกลางท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีอากาศร้อนเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่าย ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและทางราชบุรี ภาคตะวันออกจะเริ่มมีอากาศร้อนเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ทะเลจะมีคลื่นประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ทางโซนกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะเมฆเป็นบางส่วน อากาศจะค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัด โดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวันถึงช่วงบ่าย ฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ 10 ของพื้นที่ครับ มาดูบริเวณทางภาคใต้นะครับ ในฝั่งของทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ทางภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันฝั่งตะวันตกนะครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร เอาละครับ สุดท้ายนี้ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ของปริมาณของฝนฟ้าคะนองที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือก็คือพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับ ก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องหากว่าแบบจำลองมีการอัปเดตใหม่นะครับแอดมินก็จะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันต่อไปนะครับหากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ